สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ กลับมาพบกัน
ค่ะอ่ะวันนี้ก็มาคุยกันเอ่อเดี๋ยวบอกอาจารย์ก่อนนะคะคือ
อืม
เรื่องที่เราคุยกันเนี่ยเราสามารถไปติดตามในเพจของอาจารย์ได้ใช่ไหมอาจารย์
ได้ครับ <coughs> ได้ครับ คือผมเขียนบทความเรื่องล่าสุดเนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับเราจะต้องทำยังไงปรับตัวเพื่อสู้กับธุรกิจทุนจีนที่เข้ามา <coughs> ทำความเข้าใจก่อนว่า <coughs> ธุรกิจทุนจีนเนี่ยมันจะมาในรูปแบบที่เป็นส่วนมากก็เป็นนอมินี ก็คือว่าจะมาถือหุ้น <coughs> หรือว่าจัดตั้งกิจการเนี่ยโดยคนไทย แต่ว่าเบื้องหลังเนี่ย <coughs> จะมีคนจีนเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่นะแล้วตอนนี้มันเริ่มเริ่มที่จะลุกลามเข้าไปสู่ธุรกิจระดับชุมชนละ ธุรกิจที่แบบอยู่ใน <coughs> ชุมชนได้เป็นพวกภาคเกษตร ภาคค้าปลีกเนี่ยก็จะเริ่มมีเข้ามาแต่นี้วงจรเนี่ยมัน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 สำคัญกับกับประเทศไทยตรงที่ว่า <coughs> สินค้าที่นำมาขายเนี่ยเอ่อเป็นสินค้าที่มาจากประเทศจีน แล้ว
ค่ะ
ตอนเนี้ย <coughs> คนจีนที่อยู่ในประเทศไทยอ่ะเขาไม่ค่อยซื้อสินค้าไทยกัน เขาซื้อสินค้าจากคนจีนด้วยกัน เมื่อก่อนเนี่ย <coughs> คนจีนมาทำธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยก็ใช้วัตถุดิบใช้สินค้าที่ผลิตในประเทศไทยเป็นส่วนใหญ่อะนะนี่หมายถึงว่าคนจีนในยุคโบราณเนี่ยแต่คนจีนในสมัยปัจจุบันเนี่ยเขา
ค่ะ
import สินค้าจากนำเข้าสินค้าจากประเทศประเทศจีนเข้ามา แล้วก็เอามาใช้อุปโภคบริโภคอยู่ในประเทศไทย พอเขาได้เงินจากคนจีนด้วยกัน
ค่ะ
หรือได้เงินจากคนไทยที่ไปซื้อเนี่ยเขาเอาเงินเนี่ยก็กลับไป <coughs> ที่ประเทศจีนนะครับดังนั้นประเทศไทยเนี่ยเงินการค้าขายดูเหมือนยอดเศรษฐกิจเนี่ยมันจะมีการค้าขายที่ดี แต่ถ้าปล่อยเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย คนไทยเนี่ยก็จะจนลงไปทุกที กระแสเงินสดที่หมุนเวียนอยู่ในประเทศไทยมันจะน้อยลงไป
ค่ะ
เพราะว่าประเทศจีนเนี่ยเขาใช้เขาใช้เงินเงินที่เป็นเงินดิจิตอลกันใช่ไหมครับ เขาซื้อของเขาเขาจ่ายผ่าน Alipay เงินไอ Alipay อาจจะมาผ่านแบงก์ไทย แบงก์ไทยก็กินเปอร์เซ็นต์เล็กๆน้อยๆไป <coughs> นะ แต่ว่าเม็ดเงินส่วนใหญ่ก็กลับไปที่ประเทศจีน มันกลายเป็นว่ามาอาศัยประเทศที่สบายๆอย่างประเทศไทยเนี่ยนะฮะอยู่อาศัยทำมาหากิน
ค่ะ
แล้วก็แทนที่เม็ดเงินเศรษฐกิจความอุดมสมบูรณ์จะอยู่ในประเทศไทยนะกลับกลับส่งกลับไปที่ประเทศจีน นี่แหละคืออันตรายที่มันกำลังเกิดขึ้น ผม <coughs> ไปจันทบุรีมาเมื่อสักเดือนที่แล้วนะคุณเตย
ค่ะอาจารย์
ก็ไปแอบแอบถามแอบคุย ปรากฏว่าสวนทุเรียนเนี่ยนะขายให้กับทุนจีนไปเกือบหมดแล้ว
อือฮึ
มันมันมันน่ามันน่า
ทุเรียนในปกติเนี่ยจะเป็นต้องเป็นของชาวบ้านแถวนั้นถูกไหมล่ะ
ใช่ใช่ก็ถูก
อันนี้ขายคนจีนหมดแล้วเหรอ
ถูกก็เขาบอกว่าก็อันนี้เป็นสิ่งที่
แล้วคนจีนก็ทำแล้วก็ส่งไปขายที่บ้านเขาอย่างนี้นะ
ใช่ถูกต้องก็คือคนจีนไม่ไม่ได้ลงมือทำก็คนที่ขายนั่นแหละทำให้
อืม
ก็คือจากจากการเป็นเจ้าของที่ก็ว่าก็มาเป็นลูกจ้าง แต่ทีนี้เขาไม่ได้เข้ามาในฐานในในแบบว่าคนจีนซื้อโดยตรงก็ต้องมาใช้คนไทยซื้อใช่ไหมครับ อาจจะมาแต่งงานคนไทย
ค่ะ
หรือว่าจะแต่งแต่งแบบไหนล่ะแต่งแบบจริงจัง หรือว่าแต่งแบบเป็นนอมินีก็แล้วแต่แหละ แต่ว่าเขาจะให้คนไทยซื้อ แต่เบื้องหลังอ่ะก็เป็นทุนจีนทั้งหมด <coughs> แล้วมันเริ่มใหญ่ขึ้น คือผมไม่ไม่สามารถการันตีได้ว่ามันจะทั้งหมด เลยจริง ๆ หรือไม่ แต่ว่าชาวเสียงจากชาวบ้านที่แถวนั้นเขาก็บอกกันว่าก็ส่วนใหญ่ถ้ารายถ้าเป็นสวนที่ไม่ได้ใหญ่นะก็ก็มักจะขาย โอเค
ค่ะ
ขายสวนไปเลย อันนั้นส่วนหนึ่งหรือว่าให้เหมาทั้งสวน นี่ก็มีอีกแบบหนึ่งนะ คือเหมาทั้งสวนเลย มาถึงปุ๊บ
ขายสวนขายสวนขายท้องที่ดินอะไรไปเลยหรือว่าเหมาทุเรียนเป็นสวนไปเลย
อ่า ถ้าเขา
เออชาวบ้านปลูกแล้วขายให้จีนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ มีสองอย่างเลย ถ้าคือถ้าเขามีนอมินีคนไทย เช่นเขามาแต่งงานกับมีภรรยาคนไทยเขาก็ซื้อเลย เขาขอซื้อ เพราะยังไงตลาดที่ประเทศจีนเนี่ยทุเรียนไทยส่งไปก็ ก็รองรับได้อยู่แล้ว ฉะนั้น <coughs> การที่เขาจะทำให้วงจรของธุรกิจเขามีต้นทุนที่ต่ำลงเนี่ย ก็คือแทนที่จะมาเป็นผู้ซื้อใช่ไหม หมายถึงว่าเป็นมาเป็นผู้ซื้อทุเรียนไปขายเนี่ย มาเป็นเจ้าของซะเลยไงต้นทุนก็ต่ำกว่าอยู่แล้ว
อืม
ลงทุนเพียงครั้งเดียว นะครับ <coughs> ไอ้การเหมาสวนเนี่ยก็ยังมี เพราะว่าบางทีสวนใหญ่เขาทุเรียนดีใช่ไหมเขาก็อาจจะไม่ขายที่ เขาก็ยังขายทุเรียนอยู่แต่ว่าถ้ามีคนจีนมาเหมาทั้งสวนเนี่ย อันนี้ก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คือคนไทย
ค่ะ
ต้องไป อนาคตอาจจะต้องไปซื้อทุเรียนจากจีนมากิน หรือบางทีวันเนี้ยทุเรียนที่
คือจริงๆเป็นทุเรียนเรานี่แหละในแผ่นดินไทยนี่แหละอย่างนี้เหรอ
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
เออ
มันเป็นเรื่องตลกนะ แต่มันเป็นตลกร้ายที่ว่า
แต่มันไม่ตลกนะ
<laughs>
เออ
เนี่ยแหละ <coughs> มันก็เลยเกิด มันถ้าปล่อยไปมันก็จะเป็นวิกฤตใหญ่ เพราะเพราะว่า ปัญหาที่ที่ที่เรากลัวกันเนี่ย เรากลัวว่าโอ้ทุนจีนเข้ามาแล้ว แต่ในขณะอีกด้านหนึ่งของคนไทยด้วยกันเนี่ยนะ ก็ขายธุรกิจไปให้คนจีน
ค่ะ
เออ มันจะทำยังไงล่ะ คนฝั่งหนึ่งก็บอกว่า ฉันเราแย่แล้วเขาเข้ามารุกเราแล้ว <coughs> เราต้องสู้นะ อีกฝั่งหนึ่งโอ้ฉันขายดีกว่า ฉันทำไม่ไหวแล้ว ยังไงฉันก็ได้เงินก้อน อะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วมันก็เป็นปัญหาที่จะวนเวียนอยู่อย่างนี้ แล้วคนคนที่จะย่ำแย่ก็คือใคร ในที่สุดแล้วคือในภาพรวมประเทศไทยก็ ก็ก็จะสูญเสีย ความเป็นที่หนึ่ง ตอนนี้จีนเองเขาก็พัฒนาการปลูกทุเรียนที่ประเทศเขานะ
ค่ะ
เออ แล้วด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยผมว่าอีกไม่นานเนี่ย วันนี้เขาบอกว่าเขาทำหมอนทองได้แล้วทำสวนทุเรียนหมอนทองที่เมืองจีนได้ แล้วด้วยเทคโนโลยีของเขาในปัจจุบันเนี่ย ก็อาจจะสามารถที่จะทำได้อย่างดีจนกระทั่งกลายเป็น เจ้าของตลาดโลกไป ในที่สุด นึกว่าแต่เขาก็ไม่ได้ทำกับประเทศไทยอย่างเดียวนะเขาก็ทำกับประเทศที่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 อ่อนแอ
ค่ะ
ต้องเรียนนี้ว่าประเทศอ่อนแอหลายประเทศเนี่ยก็ตก ตกเป็นเอ่อเขาเรียกตกเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของจีนไปแล้ว อย่างเช่นประเทศในแถบแอฟริกาเนี่ยก็ใช่ นะแล้วก็กลุ่มประเทศที่อยู่ในกลุ่มเอ่อ ไม่เชิงตะวันออกกลางนัก แต่ว่าเป็นพวกที่ เขาเรียกว่าแขกขาวนะ ก็เยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้วันนี้ก็เลยผมก็เลยเขียนบทความมาบทความหนึ่งแต่ว่ารายการนี้คงจะให้เป็นใจความสรุป นะเป็นข้อๆไปว่าธุรกิจ เอส เอ็ม อี ธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยจะต้องกลัวทุนจีนไหมหรือว่าถ้าเราเอาแต่กลัวเราก็ไม่ได้ตั้งรับหรือว่าหรือว่าเชิงรุกเลยใช่ไหม ก็ไม่ได้นะ
ค่ะ
วันนี้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี อ่ะต้องต้องมองว่า จุดเด่น มันเหมือนมันเหมือนบางทีคนทำธุรกิจอะผมพูดอยู่บ่อยๆว่าบางทีคนทำธุรกิจเนี่ยทำมานานๆนะ ทำนานแล้วก็ธุรกิจมันก็อาจจะรู้สึกว่าเออมันก็ขายขายได้น้อยลง เพราะว่าการแข่งขันมันสูงขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะมองว่าธุรกิจไม่ไม่สวยงามแล้วอะไรเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วอาจอาจจะยังไม่ถึงจุดนั้นนะ เออถ้าเกิด
อืม
อ่ะอย่างอย่างคนผ่านชีวิตมานานๆเนี่ยบางทีสิ่งที่อยู่คุ้นเคยกันเนี่ยอาจจะมองว่าเมื่อก่อนเคยสวยเดี๋ยวนี้ ดูทำไมเธอ โทรมจังอะไรเงี้ยแย่จัง
อืมอืม
เพราะเพราะมุมมองของเราที่มีต่อธุรกิจของตัวเองเนี่ยมันเปลี่ยนไป เออมันไม่สดมันไม่สดเหมือนสมัยตอนเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆใช่ไหม
คือคืออดีตกับปัจจุบันเอามาเทียบกันไม่ได้แล้วถูกไหมอย่างเช่นเอ่อเอ่อแต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ยต้องเป็นของไทยเท่านั้นหรือแม้แต่เรื่องของข้าวอะไรเหล่านี้ถูกไหมอาจารย์
เออ อืม ใช่ ใช่คือความคนไทยเนี่ยบางทียึดติดกับความภูมิใจมากเกินไป
เราต้องเป็นที่หนึ่งเรายังไงเรื่องนี้ต้องเป็นเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออก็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 เราก็ถูกสั่งสอนกันมาสมัยรุ่น Baby Boomer สั่งสอน Gen X มาก็บอกว่าโอ้ถ้าเกิดทำงานอะไรที่มันได้หน้าได้ตาดีนะเช่นทำข้าราชการหรือทำงานที่มียศมีตำแหน่งเนี่ยโอ้ก็เรียกว่าจะเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรี เป็นหน้าตาของครอบครัว ประมาณอย่างนั้นเราถูกสอนแบบนั้นฉะนั้นเราเราก็เลยไม่สู้ไง เราก็เลยทำอะไรก็ได้ที่เราได้หน้าตาไง ฉะนั้น
ค่ะอาจารย์
เออก็ <coughs> สมมุติขายสวนไปได้เงินมาอ่าสมมติว่าขายสวนไปได้เงินมาตั้งสิบล้านยี่สิบล้านนะโอ้ยซื้อรถ หรูหราคันหนึ่งนะรวยแล้วมีหน้ามีตาแล้ว
อืม
เออจะไปเหนื่อยทำไอ้ทุเรียนแข่งกับคนจีนทำไมขายมันไปเลยดีกว่า อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
เออฉะนั้นเอ๊ะเราแนวทางกลยุทธ์จะเป็นยังไงนะ ผมก็มานั่งวิเคราะห์ดูนะเอ๊ะ ธุรกิจไทยเนี่ยจริงๆก็มีจุดเด่นอยู่เยอะ แต่คนไทยอ่ะแค่เสีย เสียอะไรนะเขาเรียกว่าเออเสียความมั่นใจ เพราะว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาสินค้าจากจีนเอยอะไรเอยก็เข้ามาแล้วก็ทำราคาถูก จนกระทั่งคนไทยเองก็ไปซื้อสินค้าจีนมาขาย เลิกผลิตเลยนะ คนไทยไม่ผลิตแล้วแต่ไปซื้อสินค้าจีนมาขายต้นทุนต่ำกว่า
อือฮึ
แล้วพอ ช่วงที่ผ่านมามีเตมูเข้ามาเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยผมก็ตกใจกันใหญ่เพราะเตมูมันเอาของเอาของที่ดูเหมือนดีเนี่ยเออมันมาขายถูกหรือบางทีก็แจกฟรีเลยนะสำหรับคนที่เป็นสมาชิกแรกๆเนี่ยแล้วก็มันก็ยิง
ของถูก
ad โฆษณาสมมติผมแค่สมมุตินะผมก็ยิง ad โฆษณาบนเอ่อบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็ยิงสักใช้งบสักร้อยล้านนะ
ค่ะ
ร้อยล้านของเขาอะแต่เขาขาย ธุรกิจของเขาเป็นหมื่นเป็นแสนล้านนะในร้อยล้านคือจิ๊บจอยมาก แค่นี้ แค่นี้พวกเราก็สั่นแล้วอะ
อืม
ใช่ไหมเขาเขาใช้เขาใช้เงินแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในการทำการตลาดออนไลน์เนี่ยเราก็สั่นแล้วอะ แล้วพอพอเราพอพอเราสั่นแล้วเนี่ยเราทำไงเราก็ไปคิดว่าโอ้เราต้องแข่งกับเทมูเหรอโถ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ตัวเล็กๆจะไปแข่งกับธุรกิจขนาดหมื่นล้านได้ไง มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
มันเลยทำให้เรากลัวตื่นตระหนก ทีนี้เราต้องตั้งสติครับกลับมาดูตัวเราเองว่าวันนี้เรายืนอยู่ในจุดไหน
ค่ะ
นะ เราต้องกลับมาดูแลให้มันดี หลายคนบอกว่าร้านชุดร้านแบบร้านเล็กๆร้านในในชุมชนเนี่ยโอ้ยรอวันเจ๊ง ผมเห็นร้านสะดวกซื้อก็เข้ามาตั้งหลายปีนะเป็นสิบสิบปีแล้วแต่ร้านโชห่วยก็ยังมีอยู่ในทุกทุกพื้นที่อ่ะ ฉะนั้นมันไม่เจ๊งหรอกครับ มันอยู่ที่ว่ามันมีความเฉพาะตัวที่โดดเด่นไหมเช่นเอ่อ อันนี้เป็นข้อแรกเลยนะที่ผมต้องบอกว่าต้องเน้นนะคือสร้างจุดขายที่มีความเฉพาะตัว ไม่ใช่ว่าเราก็เหมือนคนอื่นเขาแล้วความโดดเด่นของเราคืออะไร คุณเตยเวลากลับไป <coughs> เอาไม่ไม่ต้องกลับไปละเอาไปว่าเวลาคุณเตยไปเจอร้านกาแฟเล็กๆร้านหนึ่ง แต่คนน่ะ ที่เข้าร้านกาแฟเหล่านี้เขาก็มาประจำสม่ำเสมอ ทำไมเขายังอยู่ได้อะทำไมไอ้ร้านใหญ่ๆที่ตกแต่งสวยๆก็น่าจะแย่งลูกค้าไปหมดสิ
เช่นเช่นถ้าอาจารย์ยกตัวอย่างแบบนี้เหมือนร้านกาแฟโบราณที่เป็นรถเข็นแล้วก็จะมีให้
ใช่
ที่มามาไม้ให้นั่งอ่ะ
ใช่
เป็นจุดศูนย์รวมนะของคนในซอย
ใช่นั่นแหละมันคือ
เอาไข่อะไรนะไข่ไข่ลวกเออแล้วกาแฟโบราณแก้วหนึ่งก็นั่งคุยอะยังขายได้นะ
ก็ถูกต้องไง ไปมีไปกินไข่ลวกในสตาร์บัคก็ไม่มีนะ
แต่ว่ามันก็อาจจะแบบมันอาจจะไม่บูมเหมือนสมัยก่อนแล้วอาจารย์มันคือมันถูกไหม
เอาแน่นอน ธุรกิจทุกธุรกิจนะไม่ว่าใหญ่หรือเล็กเนี่ย มันจะต้องเจอคู่แข่งเสมอแหละ เราทำดีใช่ไหมเราทำดีมันก็ต้องเจอคู่แข่ง
ค่ะ
ที่ไหนมีเอ่อที่ไหนมีตลาดที่ไหนมีคนซื้อคนขายสินค้าเนี่ยที่นั่นเนี่ยคือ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 สัญญาณที่ดีนะ
ค่ะ
ถ้าถ้าเกิดว่าธุรกิจที่เราทำอยู่แล้วมีธุรกิจใหญ่กว่าเนี่ยเขาโดดเข้ามาเนี่ย ถ้าคิดไปตรงอีกอีกมุมหนึ่งที่ไม่กลัวเนี่ยคือมันก็เป็นสัญญาณดีแล้วว่าตลาดเป็นใหญ่จริงเว้ย เออ มันมีลูกค้าเลย ไอ้ไอ้ขนาดบริษัทใหญ่มันยังคิดจะมาแข่งกับไอ้ธุรกิจเล็กๆเลยแสดงว่ามีลูกค้า ที่ถ้าเรากลัวเนี่ยเราก็จะลืมจุดเด่น หรือบางคนเนี่ยทำธุรกิจมาไม่เคยรู้ว่าจุดเด่นตัวเองคืออะไร อันนี้มีจริงนะครับ ผมสอนหนังสือมาเนี่ย ผมมักจะถามผู้ประกอบการเสมอว่าจุดเด่นธุรกิจของคุณคืออะไร โอ้นั่งคิดกันไปบางคนคิดเป็นสิบนาทีคิดไม่ออกเลยจุดเด่นของผมคืออะไร เออเนี่ยผมบอกว่ามันมันมันอ่อนแล้วมันอ่อนแอแล้ว
<laughs>
ฉะนั้นภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า unique selling proposition ก็คือว่าการสร้างจุดขายที่มีความเฉพาะตัว ต้องไปค้นหาดูนะครับนะฮะแล้วถัดมาคือคุณภาพ
ค่ะ
คุณภาพของสินค้าเนี่ยมันต้องดี ทำใช้วัตวัตวัตถุดิบดีราคาแพงใช่ไหมช่วงที่ผ่านมาก็มีดราม่ามีคน คนดังใช่ไหมดาราชื่อดังขายไข่พะโล้สี่ห้าร้อยบาทนะ กล่องหนึ่งอ่ะ
อืม
ก็มีคนไปเปรียบเทียบว่าทำไมเขาสี่
ผู้จัดการดารานะพี่เอไงพี่เอไงพี่เอสุภชัยพูดได้เลย
เออนั่นแหละ เออแล้วก็มีคนมาแล้วก็มีคนมาเขียนในในโซเชียลว่าไหนแบบเทียบคนนี้ของฉันเนี่ย หกสิบบาทเจ็ดสิบบาทไหนเทียบกับสี่ร้อยกว่าบาทนะดิสี่ห้าร้อยบาท คือ
อือฮึ
บางทีอ่ะ การขายสินค้าอย่างเดียวกันมันก็ไม่จำเป็นต้องราคาเท่ากันไหม
อืม
เออมันอยู่ที่อะไรมันอยู่ที่เอ่อมันอยู่ที่ วัตถุดิบ มันอยู่ที่วิธีการทำ มันอยู่ที่ใครเป็นคนทำ เออ ถ้าเอสุภชัยทำอ่ะเขาคนดังใช่ไหมเขาขายแพงเพราะเขาขายเพราะเขาขาย
อืม
branding เขาด้วย
branding เห็นเขาบอกรสชาติก็โอเคนะแต่ก็เราก็ไม่รู้ว่าถ้าแต่ถ้าเป็นเราคนธรรมดาคนอาจจะคิดว่าในส่วนของการที่จะซื้อพะโล้สี่ร้อยห้าสิบหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหนักไปเพราะว่าค่าจ้างขั้นต่ำมันก็เลยไปกับพะโล้ถุงนี้ถูกปะ
ถูกไหม อ่ะ ก็ก็ถูกต้องก็ถูกต้องแต่ถ้าเกิดเราไปกินร้านอาหารไทยดีๆแบบว่าร้านระดับมิชลินเงี้ยไข่พะโล้ก็สามก็สี่ห้าร้อยก็มีนะ ก็มันประมาณนั้นเนี่ย
อืม
แต่ทีนี้ ในสังคมอ่ะที่มันอยู่ร่วมกันมันก็อาจจะเปรียบเทียบกันแบบว่าเขาเรียกมวยไม่ถูกคู่อ่ะ นะ
ค่ะ
ก็เปรียบเทียบกันไปฉะนั้นแต่ยังไงก็ตามเนี่ยการแข่งขันด้วยคุณภาพของสินค้ามันก็ยังคงเป็น ตัวที่สร้างความแตกต่างได้นะครับ เชื่อเถอะใช้วัตถุดิบดีๆสินค้าดีๆราคาอาจจะแพงหน่อยแต่คุณนำเสนอให้คนเขารู้ว่ามันดียังไงดีกว่าตรงไหนเนี่ยอันนี้คือหน้าที่ของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะ แล้วก็ความที่เป็นท้องถิ่นนะวัฒนธรรมท้องถิ่นต่อให้มี ร้านค้าจีนไปเปิดอยู่ในตามห้องแถวต่างๆแต่ถ้า มันไม่ใช่คนไทยทุกคนเนี่ยเห็นร้านค้าจีนแล้วจะต้องวิ่งพุ่งตรงเข้าไปซื้อสินค้าจากร้านนั้นเสมอไป เขาอาจจะไม่รู้สึกสะดวกใจที่จะซื้อสินค้ากับ ที่มีป้ายภาษาจีนเต็มไปหมดเลย เขาอาจจะสะดวกใจกับไปซื้อสินค้าจากร้านป้าที่เขาคุ้นเคยหรือร้านน้องร้าน คนในชุมชนที่ที่คุ้นเคยมากกว่า
อืม
ฉะนั้นอย่าไปกลัวมาก วัฒนธรรมและความเป็นท้องถิ่นเนี่ยใส่เข้าไปในธุรกิจนะครับใส่เข้าไป ความเป็นบ้านๆความเป็นไทยนี่แหละคนไทยแหละอย่าไปบูลลี่ตัว อย่าไปบูลลี่คนไทยด้วยกันเนี่ย คนไทยนี่แหละคือความเป็นไทยเนี่ยจะทำให้เราอยู่รอดนะอยู่ได้ นะ
ค่ะ
เอ่อ ต่อไปก็คือสิ่งที่เรามีและคนเขาอาจจะไม่มีคือการสร้างความสัมพันธ์ในชุมกับกับกลุ่มลูกค้าโอ้มาแล้วเตยวันนี้จะเอาอะไรนะนะเรียกแหละ
อืม
ลูกเอานี้อะไรลูกเป็นลูกเป็นหลานกันไปแล้ว <coughs> นะ นั่นแหละ ก็ความสัมพันธ์กับลูกค้าเนี่ยจริงๆไงธุรกิจไทย ร้านค้าไทยผมไปต่างจังหวัดมาทั่วเนี่ยผมก็ยังเห็นนะร้านค้าในต่างจังหวัดไม่ว่าจะในเมืองของจังหวัดต่างๆศูนย์กลางของชุมชนต่างๆเนี่ย ความมีอัธยาศัยไมตรีที่ดีต่อผู้ผู้ผู้ที่เข้ามาในร้านเนี่ย หรือการทำ ซี อาร์ เอ็ม เนี่ย ดีกว่าเยอะ นะครับถ้าเราไม่พูดถึงออนไลน์นะออฟไลน์เนี่ยดีกว่าเยอะ
ถ้าอย่างเงี้ยถ้าจับจุดเนี่ยเอ่อสิ่งที่เราจะชนะเขาได้เนี่ย คืออะไร ที่ชัดๆเลยคือสัมพันธ์ไอ้มิตรภาพเราอะไรความ
อ่ะ ความความ ความ ไม่ ถูกต้องมันต้องนำในมิตรภาพไงมิตรภาพความความเข้าใจความ
นะ อ่า เป็นเหมือนเป็นร้านเหมือนครอบครัวถูกไหมเพราะว่าเราเข้าร้านสะดวกซื้อใครจะสนใจเราอะ
ถูกต้อง
แต่ว่าแต่อาม่า
อ้าว
ที่ป้าน้าอาที่เราซื้อมาตลอดเวลาก็เอ้ยลูกวันนี้กินข้าวกับอะไรเอาวันนี้เอาอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งในในร้านสะดวกซื้อคงไม่ถามหรอกเอ้าเตยเอาอะไรอะวันเนี้ย
ใช่ใช่ อืม เออไม่ถามไง
ไม่ถาม
เออแต่ถ้าเกิดเป็นร้านของชาวบ้านร้านเราก็ร้านธุรกิจขนาดเล็กในชุมชนเนี่ย ยังไงเจอหน้าเจอตากันก็ต้องทักทายกันเหมือน
ค่ะ
เป็นเป็นอัธยาศัยไมตรีที่คนไทยมีอยู่แล้วไง นะอันเนี้ยมันมีแล้วก็การใช้ของดีมาทำเนี่ยไอ้จริงๆแล้วเรื่องเนี้ยบางทีพอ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 รายได้มันน้อยใช่ไหมพอรายได้น้อย เราก็ต้องแล้วคนไทยก็ไปคิดลดต้นทุนลดอย่างเดียวเลย รายได้มันน้อยเนี่ยมันต้องไปหากลยุทธ์การตลาดทำไงให้ขายมากขึ้นเพิ่มช่องทางการขาย ไม่ใช่ว่าพอพอพอขายได้น้อยลดต้นทุนเลยอันเนี้ยรอวันเจ๊ง อย่าทำนะครับ ธุรกิจที่คือถ้าลดต้นทุนแล้วลดคุณภาพลดไปด้วยเนี่ยมันยิ่งหนักเลยนะ เออถ้าแต่ถ้าว่าคุณมีทางออกในการที่หาวัตถุดิบแต่บางคนลดต้นทุนโดยการไปซื้อวัตถุดิบจีนอีกนะ
ค่ะ ค่ะ
เอออันเนี้ยมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรหรอกนะ ตอนนี้คนไทยต้องช่วยกันนะต้องถามว่าเอออันนี้ผลิตในเมืองไทยเปล่า สิ่งวัตถุดิบนี้ใช้ทำที่ไหน ผมว่าประเทศไทยอ่ะมีแหล่งวัตถุดิบเต็มไปหมดเลยอ่ะนะ มันยังมีอยู่อีกเยอะ มันต้องมาทำอย่างนี้กันละอย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับเพราะว่า ในที่สุดแล้วจุดหนึ่งที่ต้องแข่งกับเขาแน่ๆแล้วต้องชนกันแน่คือทุกเทคโนโลยี เขาใช้เทคโนโลยีอีคอมเมิร์ซเข้ามาขายของในบ้านเราเนี่ยเราก็ต้องใช้เทคโนโลยีอีคอมเมิร์ซขายของ ในบ้านเราเหมือนกันแล้วก็ขายกลับไปยังประเทศอื่นด้วย
อืม
การขยายตลาดต่างประเทศโดยผ่านทาง Amazon Amazon หมายถึงว่าเว็บไซต์แพลตฟอร์ม Amazon นะไปทาง eBay ไปทาง แพลตฟอร์ม ที่เปิดให้คนทนต่างชาติไปขายผ่านแพลตฟอร์มเข้าไปทั่วโลกได้เนี่ย ก็ต้องไป เขายังใช้แพลตฟอร์ม Temu เอยแพลตฟอร์มอื่นเข้ามาขายในเมืองไทยเลย ใช่ไหมดังนั้นเราต้องใช้แพลตฟอร์มแม้ว่าเราไม่มีแพลตฟอร์มของเราเองของประเทศไทยที่เป็นแพลตฟอร์มที่แบบเชิดหน้าชูตา ดีพอที่จะไปแข่งขันกับต่างประเทศได้เนี่ยเราก็ใช้แพลตฟอร์มต่างประเทศที่เขามีอยู่แล้วแล้วเปิดให้คนไทยเอาไปขายเนี่ย ต้องใช้แข่งขันกันไปตลาดต่างประเทศเพราะว่าถ้าเราผลิตเพื่อขายคนไทยด้วยกันเนี่ยบางที บางทีมันขายไม่ได้พอขายไม่ได้ก็มาทำราคาถูกๆลองหาช่องทางตลาดต่างประเทศนะ มีโค้ชที่เขาสอนเต็มไปหมดเลยนะหรือหรือหรือถ้าผมเปิดคลาสผมก็จะมีสอนเนี่ยขายไปตลาดต่างประเทศ เอาของที่เรามีอยู่เนี่ยไม่ต้องไปถึงขนาดแบบเป็นผลิตจำนวนมากมหาศาลเลยหรอกเอาเท่าที่มีอยู่แหละแล้วเปิดแพลตฟอร์มต่างประเทศแล้วขายไป อย่างน้อยก็มีช่องทางเพิ่มมากขึ้นจากเดิมนะครับแล้วก็การใช้เทคโนโลยี เอ ไอ หรือว่าการใช้เทคโนโลยีที่เรียก Big Data เนี่ย ซึ่งซึ่งวันนี้ประเทศจีนเนี่ยเขามีแพลตฟอร์ม แล้วเราก็เข้าไปเป็นสมาชิกเป็นลูกค้าเขาแล้วเขาก็ดูเลยว่าพฤติกรรมของคนไทยชอบซื้ออะไรชอบดูอะไรนั่นแหละเขาใช้ Big Data กับ เอ ไอ มาช่วยกันทำงานเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าว่าคนไทยชอบซื้ออะไร นั้นตอนนี้ที่เขาแจกฟรีให้เราก็ไปสมัครสมาชิกใน Temu เพราะว่าต้องการฐานข้อมูลของคนไทยฐานผู้ซื้อ แล้วเดี๋ยวพอลัก ลักษณะนี้ผ่านไปสักระยะหนึ่งเขาก็เลิกแจกฟรีแล้ว นะพอเขาได้ฐานข้อมูลมากพอเขาก็เริ่มเจาะ
เขาก็เริ่มโปรโมชั่นอะไรต่างๆอย่างนี้ใช่ไหม
การตลาดได้ละ ถูกต้อง ถูกต้องเขาเริ่มโปรโมชั่นได้ นะคือธุรกิจเล็กเนี่ย เอส เอ็ม อี อ่ะต้องคิดใหญ่ ต้องคิดปรับตัวไปสู่ธุรกิจนานาชาติ นานาชาติผมไม่ได้หมายถึงคุณต้องไปทั้งโลกนะคุณไป ซี แอล เอ็ม วี ข้างๆใกล้ๆบ้านเราก็ได้นะ เออหรือว่าตะวันออกกลางอ่ะนี่ก็เป็นตลาดที่ที่น่าสนใจคือเราเราเราผลิตอาหารที่มัน เป็นฮาลาลได้เราไปตะวันออกกลางได้หรือว่าประเทศอื่นๆเนี่ยที่เขายังอยากได้สินค้าจากจากประเทศไทยมีเยอะแยะไปนะครับเราก็ต้องปรับตัวเข้ากับนานาชาติใช้ Amazon ใช้ eBay หรือใช้อะไรก็ได้ที่มีนะผมยังไม่ลงรายละเอียดละ แล้วก็การสร้างเครือข่ายชุมชนในธุรกิจอย่างที่ผมบอกแหละ สินค้าที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยถ้าเรามีเครือข่ายของ ของของซัพพลายเออร์ที่ขายวัตถุดิบต่างๆที่เป็นของไทยเหมือนกันเนี่ยก็จับมือกันให้แน่น จับมือกันให้แน่นเข้าไว้